สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อจ้าน้องบังออนกราบทักทายสบายดีเด้อจ้าทุกคนเนาะจากที่มันมีข่าวเนาะทุกคนมันมีข่าวว่าหยังมันมีข่าวว่าอ่า ปัญหาซื้อปี้รถไฟลาวจีนของเรานั่นเองเนาะที่อ่าซื้อแบบว่าปี้ราคาแพงขึ้นเนาะแบบเพิ่นยังแก้ไขบ่ตกบางครั้งก็บางคนก็อ่ามีเพื่อนมีหมู่เนาะเป็นหมู่เป็นหยังเป็นคนไทยนี่แหละเนาะทุกคนอ่ามาประเทศและต้อนรับอย่างดีแต่ว่าบริการบ่แม่นสิว่าให้เว้าหั้นบริการของบางครั้งมันก็ตกหล่นเนาะทุกคนจั่งใดน้องออนก็สิมา reaction และก็ฟังความคิดเห็นของเพิ่นเนาะเพราะว่าจากอ่าอ้ายของโพสต์ของอ้ายวินัยนั่นเองเนาะจากช่องลาวสตาร์เนาะทุกคนนี่เลย
มา ผู้ที่ใส่ชื่อว่าขออนุญาตออกชื่อเนาะวินัย
อ่า
พีซี
อ่า
ที แอล เพิ่นเขียนอย่างนี้ท่านผู้ชมอันนั้นเพิ่นเขียนหัวข้อเลยว่าโคตรอาย
อืม
คำว่าโคตรอายนะสามมื้อก่อนนั้นหมู่มาจากประเทศไทยห้าคนตั้งจิตตั้งใจสิพาหมู่ได้ไปเที่ยวนะอ่าแล้วก็สิ support หมู่เต็มที่แล้วก็ไปฮับอยู่ด่านแล้วก็ซอกปี้รถไฟให้เฮาก็แจ้งไปแล้วว่าปี้รถไฟก็ไปซื้อตอนนี้นี่แม่นบ่ทันจำเป็นจะต้องได้จ้างให้หน้าไปซื้อต้องเสียเงินเพิ่มห้าร้อยบาทเอาไว้ต้องเสียเงินเพิ่มห้าสิบพันกีบหรือห้าร้อยบาทหมู่เพิ่นก็บอกว่าบ่มีปัญหาเนาะเฮาก็ได้จัดการแบบเซ็ตซับเต็มที่ฮอดมื้อเดินทางไปที่หลวงพระบางหมู่ไปฮอดหมู่นี่มีแต่คนไทยนี่ไปเฮานี่บ่ได้ไปเนาะเฮานี่บ่ได้ไปนำพอหมู่ไปฮอดหลวงพระบางปึ๊บเพิ่นว่าเด้โรงแรมเฮ็ดเส้นทั้งที่ได้จองห้องผ่าน Agoda แล้วตัดเงินไปแล้วแต่บาดไปฮอดโรงแรมบอกว่าห้องเต็มแล้วโรงแรมนี่เคลียร์เงินให้คืนเนาะเคลียร์เงินให้คืนแต่บาดเข้าไปเบิ่งในแอป Agoda ผัดซะว่าห้องนี่ยังว่างแต่ไปอัพราคาขึ้นสองเท่า
โอ้
อ่าหมู่เลยจำเป็นต้องไปหาบ่อนพักใหม่ต่อมาได้ไปเซารถจักรเพื่อไปเลาะขี่ชมเที่ยวตัวเมืองหลวงพระบางแต่ราคานี่นะสะบัดขึ้นราคาเซารถจักรคันละ สองแสน กีบ
โอ้
นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นค่าใช้จ่าย
เช่ารถจักรสองแสนกีบ
ราคาค่อนข้างสูงกว่าปกติในขณะเดียวกันในขณะเดียวกันนั้นเขาก็เตรียมซอกปี้รถไฟให้หมู่เพื่อตอนกลับ
อืม
แต่ซอกจังไหนก็บ่ได้จ้างคนไปซื้อก็บ่ได้
โอ้ย
จนสิบ่มีรถกลับเขาก็เลยติดต่อรถตู้เหมาเพื่อสิมาส่งอยู่เวียงแต่ในแต่ในตอนเดียวกันนั้น
แม่นบ่เนาะ อืม
หมู่ไปเห็นกลุ่มขายปี้รถไฟว่ายังมีปี้ขายแต่ขายในราคาปี้ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งปีหรือประมาณ
โอ
ห้าแสนกีบ
้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ปรับขึ้นอีก
ขึ้นราคาอีก
บาท
โอ้
แต่จังใดก็จำเป็นจะต้องได้ซื้อเพราะว่าฮอดมือพอฮอดมือกลับแล้วต้องได้กลับทุกคนมีเวียกต้องได้กลับมาเฮ็ดเวียกสุดท้ายก็ต้องได้ซื้อปี้คบกัน
อืม
และกันเรื่องนี้การบริการ ຮອງຮັບຜູ້ໂดยสารอยู่สถานที่รถไฟนั่นเนาะก็บ่ค่อยเหมาะสมเท่าที่ควรเนาะอันนี้เพิ่นโพสต์ออกมาแบบนี้ท่านผู้ชม
โอ้สาม
แต่ว่าคำเว้านี่ข้อยพยายามหั่นออกหั่นออก
โดย
คำเว้าที่มันบ่ค่อยเหมาะสมแด่ คันเป็นแบบนี้
อืม
ข้อยก็เชื่อว่าคนที่เพิ่นโพสต์นี่นะ คันบ่มีมูลความจริงเพิ่นก็สิบ่น่าจะโพสต์แบบนี้
โอ้
เนาะ เอาอีซะ
ตาม
ข้อยว่าเนี่ยข้อยสิโทรหาเราเลยซะเนาะ
เจ้าโทรหาผมดู
เออ
ตามที่เพิ่นโพสต์นี่มันบ่แม่นแต่เรื่องเรื่องเรื่องโรงแรมที่เจ้าเว้าได้นี่
มันเป็นสามเรื่อง
เรื่องของ สามสามอย่างเนาะในในมื้อเดียวในเรื่องในในเรื่องเดียวกันในการอัพขึ้นราคา
เจ้า
เออและที่สำคัญเด้อ ท่านเฮ็ดผิดหลายที่สุดถ้าหากว่าเป็นความจริงนั่นก็คือทานเขาเอิ้นว่าทานเอ่อทานหักหลัง
เจ้า สบายดี
นักท่องเที่ยว
เจ้าเอ่อจากรายการสโมสรชาวบ้าน
เจ้า
เอ่อตอนนี้กำลังออกอากาศสดๆทางโทรภาพลาวสตาร์เนาะ
โดย
เจ้าเอ่อค่อยได้เห็นบ่แม่นแต่ค่อยดอกหลายๆคนได้เห็นที่เจ้าโพสต์ใน Facebook อยากจะให้เล่าเหตุการณ์มันเป็นจังไดกันแท้
อ๋อ สำหรับตัวที่ค่อยโพสต์ลง Facebook เมื่อคืนนี้เหรอ
เจ้า
ถามชื่อเสียงกันก่อนไป
เจ้าขอขอขอชื่อก่อนชื่อว่าจังได
อ่าชื่อวินัย
ชื่อวินัยเนาะเจ้า
โดย เจ้า
เอ่อให้ให้ให้วินัยเล่าเรื่องอันตัวที่โพสต์ลง Facebook มันเป็นจังได
อ่าเรื่องก็มีว่าผู้ดีอ่ะเขามีหมู่คนไทยเนาะ
เจ้า
อ่าเขาจะมาเที่ยวอะไรครับประมาณสามมื้อก่อนเนาะวันที่สิบแปดเขาจะเข้ามาฮอด อ่าเขาเจ้าอยากมาเที่ยวหลวงพระบางอยากมาเที่ยววังเวียงเนี่ยเขาเจ้าก็ติดต่อมาให้ต้องไปเฮ็ดแนวไหน เขาก็แนะนำไปแล้วก็จัดการเรื่องจองปี้รถไฟอย่างให้นะ
เจ้า
ก็ตามสภาพตัวจริงนะเขาเรื่อง แต่พอดีอันสามมื้อก่อนเนี่ยมันเป็นมื้อพักของประเทศไทยนะ
เจ้า
บ่แน่บ่แน่ใจมันเป็นมื้ออย่างเขาพักสี่มื้อนี่แหละสามสี่มื้อแหละนักท่องเที่ยวไทยมาหลายนะ
อือฮึ
เออคือเอ่อแล้วเขาก็จัดการเรื่องจองปี้รถไฟแต่ว่าที่จองผ่านแอปมันก็บ่ได้มันเต็ม แต่ก็คันที่ไปซื้อกับเบิ่งสภาพมื้อนั้นคือมันบอกบ่ได้เลยนะคนบอกกันหลาย
อือฮึ คนหลายแฮงแล้วเนาะ
ก็เลย เออแม่นแม่นเขาก็เออลองส่องเฟซบุ๊กเขาก็เลยลองส่องซื้อนำเฟซบุ๊กมา ก็ ค่าค่าไปซื้อก็ปีละห้าสิบพัน ค่าเจ้าช่าง
อือฮึ
รวมมารวมเส้นทางปีอย่างอะมันก็ เลยอยู่สองพันปลายนะครับโอ้ยปัญหาสำหรับหมู่คนไทยเขาเออมันคนหลายเขาไปอะไรไปต่อคิวมันยาก
เจ้า
เออ ได้ปีมาห้าปีอะไรวันที่ต้องแปดเขาเข้าด่านมามาฮอด เขาก็พาเขาไปล็อกอยู่นครหลวงอะไรเขาจะแบบอ่าโอเคมันแหละ แต่วันที่เก้าเนาะเขาจะเดินทางไปอ่าหลวงพระบางนะแต่ว่าคอยไม่ได้ไปนำเพราะมันทางเวียก
อือฮึ
แต่จะไปหลวงพระบางแหละ เขาจะไปฮอดปุ๊บ ไปฮอดโรงแรม แต่ว่าเขาเจ้าได้จองโรงแรมผ่าน Agoda ไว้แล้วเนาะ แอป Agoda แหละมันก็ตัดเงินอย่างในแอปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
เจ้า อือฮึ
แต่ว่าไปฮอดปุ๊บแหละ ไปไปเช็คอินแหละ โรงแรมสมมติว่าเต็มว่าซั่น
อืม
เออบ่ได้แล้วแหละ แล้ววันนี้เขาเลย โรงแรมมันเลยตัดเงินแหละ อ่าแบบเคลมเงินคืนให้อะนะเคลมเงินคืนแอปให้นะ
เจ้า
เออแต่สุดท้ายอ่ะ หมู่ข่อยก็เขาก็จะเป็นต้องได้ไปเช่าโรงแรมใหม่อยู่นะ
อืม
และ แต่บัดเขาไปเบิ่งแอปใหม่อีกบาทหนึ่งอะนะไปเบิ่งโรงแรมที่เขาเจ้าจองไว้นะ
เจ้า
ก็แบบยังขึ้นว่ามีห้องว่างอยู่แต่ว่าราคาจะมัน up ขึ้นมันนี่ up ขึ้นแบบคูณสองเลยนะ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่
จากที่แบบ
ราคาในแอปเท่าไหร่
อ่า บ่แน่ใจว่ามื้อที่เขาเจ้าจองมันเท่าใดเนาะแต่ว่า เราเว้าเราโทรมาลงมาข่อยเราเว้าให้ฟังแล้วว่า จากที่ อันราคาตอนนี้แล้วมัน up ขึ้นมาคูณสองเลยนะ
อืมอือฮึ
เออ
อืมอือฮึ
เออแต่ว่ายังขึ้นว่าห้องว่างอยู่สินะ
เจ้า เจ้า
แบบเขาก็งงเลยแบบเปลี่ยนยังเห็นแบบนี้นะ
อืม
แต่เจ้าก็ได้ย้ายไปห้องไปโรงแรมใหม่นั่นแหละ
อืม
แล้วก็การที่เขาเจ้าล็อกอันอยู่หลวงพระบางนะเขาจะไปอยู่สองมื้อ
เจ้า
สามมื้อสองคืนนะค่าใช้จ่ายอย่างมันก็ อ่าก็แพงกว่าปกตินะเราโทรมาให้ฟังแต่กับเรื่องการไปเช่ารถมานะเช่ารถจากเขาจะไปกินตามกงสี
อือฮึ
อ่า เช่ารถเวฟ คันหนึ่งสองแสนต่อมือ
อืม
โอ้ คันหนึ่งสองแสน
เอา หลายๆคนอาจจะเคยเช่าเนาะเอาก็บ่แน่ใจแบบเวลาเอาไป
เคยเซาเคยเซาข้อยก็เคยเซาบ่ฮอดสองแสน
อ่ารถเวฟมันมีแต่แปดสิบพันหรือว่าห้าสิบพันเท่านั้นบาง
สูงสุดจะบ่เกินแสนกีบ
เออแม่นเลยแบบว่า คันละสองแสนว่าซั่นโอ้ยคนฟังเคยจะ มันบ่ได้ติแต่ว่าเขาเจ้ากติกาอย่างไปแล้วนะเขาเจ้าจังหวัดโทรให้ฟังนะเพราะเขาเจ้าบ่ได้มักยากนะ
อือฮึ อืม เจ้าอันขอถามคืนว่านักท่องเที่ยวเพิ่นเคยมาหลวงพระบางบ่
อ่ายังบ่มีใครเคยมาจากคนเลยในห้าคนนี้
เอาแล้วก็เจ้าคือบ่ฮู้ว่าค่าใช้จ่ายมันแพงกว่าปกติ
อ่าเพราะว่าถ้าไปเนาะมันมีนักท่องเที่ยวไทยอยู่ข้างหลายแหละเขาเจ้าได้ยินหลายๆคนจมมานะแหละเราเลยลองลองโทรมาเว้าให้เขาฟังนะ
เออเออ
แหละแล้วมันมันเขาก็ว่ามันแพงจริงเหรอแบบเออเขาจะถามมันนะ
อืมอืม
เพราะว่าให้เขาฟังคือมันมันก็แพงกว่าปกติอีหลีแหละถามว่าสองแสนเท่ากับเปรียบเป็นเงินไทยว่าเออประมาณเอ่อ
อืม
เอ่อเท่าไหร่สี่ร้อยบาทใช่ไหม
อือฮึ
โอ
เออ้ว่าแล้วก็เปรียบเทียบเออเขาก็ถ้าเทียบที่บ้านเขาก็
สี่ร้อย
ก็บ่แพงปานใดแต่ว่าถามว่าเทียบใส่เขาแบบเขาที่เขาเคยเช่านะ
อือฮึ
เขาให้ฟังมันก็แพงไหน
เจ้า
แต่ว่าเขาเจ้าเข้าอย่างแล้วพุทธนะเขาเจ้าสึกแบบ เขาเจ้าโทรมาเว้าให้ฟังนะ
อืม
ความหมายนะแบบเขาเจ้าเคยได้ยินหางเสียงนักท่องเที่ยวไทยที่มันหลายๆคนในมื้อนั้นแหละ
อืม เจ้า ก็ก็หมายว่าที่ก่อนที่เขาเจ้าจะเข้ามาเนี่ยเขาเจ้าได้ศึกษาข้อมูลจากนักท่องเที่ยวด้วยกันเองก่อนที่จะเดินทางเข้ามาแม่นบ่
อ่าเขาเจ้าแม่งข้อมูลคร่าวๆหน่อยนึงแหละเวลาเวลาตอนที่เขาเจ้ามาเที่ยวนะ
อือฮึ
คืออยู่หลวงพระบางเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยมันคนคนไทยมาเที่ยวหลายเนาะ
เจ้า
เออแล้วเวลาเขาเจ้าไปลิ้นเขาจะเจอกันเขาเจ้าลงกันนั่นแหละมันมีบางคนที่ว่าว่าเออรู้สึกว่าแพงสินะพอบางคนเคยมาเที่ยวสินะ
อ๋อ โอเค โอ้เออเออ
และเขาเจ้าได้ยินหางเสียงแล้วนี่เขาเจ้าเลยอ่าหมู่ข่อยเลยโทรมาหาข่อยว่าเออมันแพงแค่ว่าราคาที่ที่เราจ่ายไปกันนะ
อือฮึ
อ่าประมาณนั้นนะนะพอมัน
เจ้า ก่อนนั้นก่อนที่เขาเจ้าจะเข้ามาท่องเที่ยวเฮาหันวินัยได้แนะนำหยังเขาเจ้าบ่ในการเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเฮา
อ่าเขาก็ได้แนะนำคร่าวๆไปหน่อยนึงแล้วว่ามีแต่เวลาที่จริงเขาบอกแล้วว่าเออเวลาที่ไปบางที่ที่ไปเช่าอย่างนั้นนะบางทีเขาหาเขาก่อนก็ได้นะเขาก็มีมูลหลวงพระบางเขาให้เขาเจ้าพาไปก็ได้แต่ว่าก็คือว่าอะไรมันฮอดมื้อไปแค่นะเขาเจ้าก็ไปตามเขาเจ้าเลยเขาเจ้าก็บ่ได้สนนำเขาใช่ไหม
อือฮึ
เออ เขาก็ได้ล้มนะนึงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันสิเออเป็นที่อย่างที่ป่านนี้นะก็คิดว่าเออราคาที่อัพมันก็
อืม
สุดท้ายเออมันเป็นอะไรฮะเวลาเขาจะมองให้ฟังเขาแบบมันจะรู้สึกอ่านั่นหน่อยนึงนะแบบทันทีเขาก็โฆษณาไว้หลายว่าเออมันมันต้องขับในเวลามามันขับอีหลี
อือฮึเจ้า อืม เจ้าบัดนี้ขากลับขากลับปีรถไฟขากลับเป็นจั่งใด
แล้วเขาจะไป เจ้า เออครับครับปีรถไฟขากลับเออเออคือเขาจะไปวันที่เก้าเก้าเนาะแต่เขาเจ้าจะกลับวันที่สามเอ็ดนะ
เจ้า อือฮึ
และวันที่ทำวันที่เก้าเก้าอะไรคอยก็ได้ติดต่อซอกปีรถไฟให้เลยเนาะปีขากลับยานมันบ่ได้นะ
อือฮึ
เออซอกแล้วก็ใช้วิธีแบบเก่าหั่นแหละคือหาหาคนไปซื้อนะจ้างคนมันมันจะมีคนที่หับไปซื้ออยู่คิวอะนะ
อือฮึเจ้า
แต่ราคาเก่าๆแล้วบวกขึ้นมาห้าสิบพัน
อืม
แต่ว่าบัดนี้มันบ่ได้บัดนี้
อืม
ครับเพราะว่ามันคนคนไทยเขาไปเที่ยวหลายเขากลับหลายนะแต่มันมีพวกที่จองมาหลาย
อือฮึ อัน
มันบ่ได้แบบ
เฮาซื้อนี่แม่นหมายความว่าเฮาไปซื้อผ่าน Facebook ที่เขาเจ้าประกาศเห็นบ่
แม่นแม่นแม่นละมันจะมีอ่ะคนที่เขาใช้ Facebook อะไรก็ประกาศว่าเขาเจ้ามีปีรถไฟครับจองปีรถไฟทีนะเขาก็ลองติดต่อไปทีนะ
ข้อยเห็นโพสต์อีกห้าแสนกีบกับปีรถไฟกลับมาซื้อผ่านในหน้านี่
อ่าอันตรงที่เขาให้ไปซื้อแล้วมีเจ้าหน้าที่เขาจิตกลางไปซื้อนะแล้วมันก็ได้เนาะอันโตที่บวกมาห้าสิบพันกีบนะ
อืม เจ้า
บวกค่าไปซื้อห้าสิบพันกีบนะมันก็ได้มันเบิดคือบ่มีจะเที่ยวบ่มีจะป้อนเลยนะ
อืม อืมอืม
และก็โอเคฮอดมือกลับแล้วเขายังซอกบ่ได้ละเขาก็จะเป็นเขาก็จะไปซอกรถตู้ไว้เพื่อ
อืม
แล้ว พอดีใกล้สิกลับแล้วพอตอนเที่ยง แล้วว่าอันหมู่คนไทยอะไรเองแล้วว่าเราไปเห็นในกลุ่มหนึ่งกลุ่มพวกคนไทยที่เขาจะมาเที่ยวมันจะมีกลุ่มที่เขาจะขายปี้รถไฟอีกนะ
โอ้คนไทยขายปี้รถไฟให้กันเองอีกก็มี
กลุ่มที่ เออเออเออแบบเขาจะตั้งกลุ่มมาเพื่อแบบกลุ่มใน Facebook อะไรเพื่อแบบอ่า ขายปี้รถไฟลาวใช่ไหม
เออ
อยากๆนี่แหละ
อืม
อ่าแล้วเราไปเห็นนะฮะว่ายังมีปี้ว่างอยู่ห้าปีนี่แหละ
เออ
แต่แต่ว่าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทต่อปี
อืมหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
มันก็ตกอยู่ประมาณห้าแสนอย่างนี้แหละ
ห้าแสนเออ
มาเทียบกันเป็นว่า
แม่นแม่นห้าแสนบาทห้าแสน อืมแล้วก็ได้ซื้อมันบ่
และ แม่เขาก็ติดต่อเออเขาก็ติดต่อไปอะแหละแหละมัน แล้วก็มีแค่พอพร้อมขับได้เลยทีแหละคันสมมติอ่าที่เอาก็
เจ้า
พร้อมมาส่งเลยนะอยู่หลวงพระบางนะ
อืมอืมเจ้า
อ่าเวลาเอาเอามาขึ้นมาทางตาเบิ่งอ่ะสมมติหาคนหาหาคนมันถึงอยู่ห้าพันห้าเนาะ
เจ้า
ห้าพันห้าแล้วมันไล่เป็นเงินกีบมันก็ผิดบนรถตู้หน่อยนึงพอเขาที่เหมารถตู้ให้เจ้ากลับเนี่ยพอเขาเจ้าต้องได้กลับเพื่อมื้อนี้เขาเจ้าสิไปเวียกแล้วนะเขาเจ้าต้องได้กลับบ้านนี้
เจ้า เจ้า ปีห้าพันห้านี่คันค่อยขี่ยนต์นี่ไปฮอดภูเก็ตพุ่นเด้อนี่
แม่ แต่ว่าแต่ว่ามันห้าคนเนี่ย
เออ เนาะ
เออ
อ่ะเวลามันบ่หลายปานใดเนาะเดี๋ยวขอตัดความน้อยหนึงอยากจะเว้าหยังถึงเกี่ยวกับเรื่องกรณีดังกล่าวนี่เนาะ
โดย โดย
อยากอยากจะเว้าหยังถึงกรณีดังกล่าวนี่
ก็ คล้ายๆคือเขาโพสต์ลงในเฟซแหละเพราะว่ามันมันก็รู้สึกเวลาเขาไปเที่ยวนะเวลาเขาเจอนะนี่เขาก็รู้สึกบ่ดีอะนะ
เจ้า
สำหรับอ่าหลายๆอันแหละแต่ว่า แล้วเขาก็เลยแบบอย่างนี้คำถามว่าเออเขาสามารถแก้ไขได้บ่กับเรื่องปัญหาแบบนี้เพราะมันก็เกิดขึ้นตลอดเลยกา
เจ้า
อ่าเราสามารถควบคุมเองได้บ่เพราะว่าเขารู้สึกว่าการท่องเที่ยวเนาะมันเป็น มันเป็นรายได้หลักของอ่าประเทศเราเอง
แม่น
เห็นบ่
ถูกต้อง
เออเพราะทุกทุกคนเขาจะมาเที่ยวเขาจะไปได้รับความรู้สึกดีๆกันไปนะ
อืมเจ้า
มันมันก็ประมาณนี้แหละสิ่งที่แบบ เขาอยากถามนะอย่างหลาย
อืม เจ้า อ่าถือว่าพวกเขาก็สิเป็นกระบอกเสียงหลายๆคนก็ได้ฟังได้เบิ่งไลฟ์สดและก็ออกรายการสดอยู่ในตอนนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะมีคำคิดคำเห็นอ่าที่เอิ้นว่าเพื่อให้มันเป็นในทางที่สร้างสรรค์ให้หลายขึ้นเนาะนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็จะได้ความประทับใจคือวินัยเว้าเลยเนาะอยากจะได้ความสะดวกสบายอยากจะได้ความประทับใจเป็นเล่าปากต่อปากสู่ต่อๆกันไปเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวสิเป็นไทยสิเป็นเวียดนามสิเป็นเอียงต่างๆกันเข้ามาในบ้านเฮา
เนาะ แม่นในกลุ่มของอันที่ว่าหมู่ของพี่วินัยเพิ่นอาจจะบ่เคยมาอีกเป็นครั้งทำอิฐที่ว่าได้ไปหลวงพระบางแล้วมาเจอแบบนี้มันเป็นความที่บ่ประทับใจได้ตอนนี้น่ะ
เจ้า บ่เคยมาอีก เจ้า
แล้วเวลาเขาเจ้าสิอยากกลับมาอีกว่าเป็นจังซี่นะก็อยากให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงลงไปเบิ่งลงลงไปกวดกาแก้ไขข้อข้อต่างๆที่ว่าเพิ่นเว้ามานี่มันก็ซ้ำเหือหลายแล้วอะนะแบบนี้อะนะ
อืม เจ้า แม่นแล้วเจ้า
ข้อยนี่ขอ
ขอบใจเดี๋ยวขอบใจขอบใจวินัยก่อนเนาะเจ้า
โดยเจ้าเจ้า
ขอขอบใจวินัยที่ได้มาโอ้ลมสนทนากับรายการของพวกเราเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้พวกเราสิติดต่อหาตืมเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าขอบใจเจ้า
เจ้าขอบใจวินัยหลายๆ
อ่า ทุกคนก็จบกันไปแล้วเนาะ ที่คือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ ก็อยากให้ฝาก อ่า ฝากของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนาะ ไปตรวจสอบไปแบบ อ่า ความรู้สึกหั้นนะ ความรู้สึกลาวนะ ขนาดเฮาที่บ่ได้ไปเที่ยวเนาะ คนอื่นแบบ อ่า คนไทย คนเวียดนามที่เพิ่นเว้ามาทุกอย่างนี่คือถูกเบิดเนาะทุกคน น้องออนยอมรับแบบและก็และก็นับถือเพิ่นเนาะ คือถูกเบิดว่า อ่า เฮาเป็นคนลาวเนาะ เฮาก็อยากให้แบบหมู่เพื่อนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านน่ะ อ่า อยากให้มีความแบบว่า ความภูมิใจ ความประทับใจเนาะ ที่เฮาต้อนรับอย่างดี แต่พอเข้ามาแล้วกลายเป็นแบบว่าอิหยังก็บ่ลงโตเนาะ บ่มีหยังที่จะลงโตสักอย่าง แถมเสียเงินหลายอีกพร้อมเนาะ เฮาก็เฮาก็อายสุดๆเนาะ แทบอยากซุกแผ่นดินแผ่นดินหนีพู้นแหละทุกคน น้องออนแบบ น้องออนก็อ่า อยากเป็นกระบอกเสียงหนึ่งเนาะที่ให้แบบ อ่า ว่าคนไทยจะไปเที่ยวลาวเนาะก็ให้ศึกษาข้อมูลดีๆเนาะ และเพราะว่าบ่แม่นสิว่า อ่า น้องออนบ่ได้ อ่า เว้าถึงว่ากล่าวถึงเบื้องบนว่าจะแบบ อ่า บริการบ่ดีหรือจั่งซี้อ่า คนดีมันก็มีเนาะ แต่ส่วนหลายมันก็จะเห็นมาเรื่อยๆเนาะข่าวที่บ่ดีน้องออนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้น้องออนเด้อจ้า น้องออนขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย